สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และวันนี้พาเพื่อนๆมาที่วัดมหาบุศย์ที่พระโขนงค่ะ วัดมหาบุศย์นะคะ ก็คือเป็นที่เลื่องลือเกี่ยวกับเรื่องของตำนานของแม่นาคพระโขนง วัดแห่งนี้เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนครั้งล่าสุดที่ไปเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากเลยนะคะ ก็คือมีการจัดระเบียบของวัด แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะ ตรงที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ ที่เราเข้าไปถึงเราก็สามารถสักการะได้เลยนะคะ วัดนี้นะคะมีข้อมูลว่าสร้างขึ้นโดยบุตรสามคนนะคะ ก็คือผู้ชายสามคนก็เลยเรียกว่าวัดสามบุตรค่ะ แต่ต่อมาเนี่ยในสมัยก่อนน่าจะใช้ไม้ในการสร้าง แล้วก็ได้เป็นวัดร้างไปในที่สุดค่ะ ต่อมาพระมหาบุตรนะคะ ซึ่งมาจากสำนักวัดเลียบได้มาเยี่ยม ผนวกกับญาติโยมละแวกคลองพระโขนง ก็พร้อมใจนิมนต์ให้ท่านอยู่ที่วัดสามบุตร เพื่อช่วยเป็นผู้นำในการบูรณะวัด พอบูรณะปฏิสังขรณ์เสร็จนะคะ ก็เลยขนานนามใหม่ว่าวัดมหาบุตร แต่เป็นบุตรที่ลงท้ายด้วยบอใบไม้สระอุตอเต่ารอเรือนะคะ ซึ่งเป็นนามตามชื่อของท่านค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาเปลี่ยนเป็นวัดมหาบุตรอย่างที่สะกดในทุกวันนี้นะคะ ก็คือบอใบไม้สระอุสอศาลา แล้วก็ยอยักษ์กลันค่ะ สำหรับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือวิหารที่มีหลวงพ่อยิ้มนะคะ ประดิษฐานอยู่ ซึ่งจะอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่เรากราบหลวงพ่อยิ้มแล้วนะคะ เราก็ถึงเข้าไปกราบย่านาคกันด้านในนะคะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยส้มมีโอกาสได้ซื้อหรือเรียกว่าเช่าชุดไทยถวายกับย่านาคด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆให้เพื่อนๆเห็นรูปไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนประวัติของย่านาคเนี่ยที่โดนเอาไปทำเป็นภาพยนตร์แล้วก็ละครหลายต่อหลายครั้งนะคะ ตัวย่านาคเนี่ยเป็นคนคลองบางจาก แต่ว่ามีสามีก็คือพ่อมากเนี่ยเป็นคนคลองพระโขนงค่ะ แต่ต่อมาเนี่ยพ่อมากเนี่ยได้ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร แต่ในระหว่างที่เป็นทหารนั้นเนี่ยตัวแม่นาคเนี่ยท้อง แล้วก็ เกิดการ จะคลอดลูกแต่ว่าได้เสียชีวิตลงค่ะ แล้วก็พ่อม่าเนี่ยกลับมาเนี่ยก็ไม่เชื่อว่าภรรยาของตัวเองเสียชีวิตนะคะ อย่างที่เราเห็นเป็นหนังนะคะ แล้วนี่ก็คือรูปปั้นนะคะที่ ย่านาคที่สักการะให้พวกเราสามารถสักการะได้ค่ะ คนส่วนใหญ่ก็จะเอาเป็นชุดไทยนะคะ ไปถวายท่านหรือว่าพวก อุปกรณ์แต่งหน้ารวมไปถึงของเล่นเนี่ยที่เอาไปให้ลูกของท่านด้วยค่ะ ภายในวัดนะคะ นอกจากจะเป็นการทำบุญไหว้พระไหว้ย่านาคแล้วเนี่ย ยังมีจุดที่เราสามารถปล่อยปลาได้ด้วยนะคะ อย่างวันที่ไปนะคะ โจก็ไปปล่อยปลาด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่ติดคลองค่ะ อยากให้เพื่อนๆแวะไปนะคะ เพราะว่าเป็นวัดในกรุงเทพไม่ไกลนะคะ ถ้าคนที่อยู่ในกรุงเทพเนาะ แต่ว่าถ้าคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ชมรูปไปก่อนนะคะ แล้วก็ มีโอกาสถ้าได้มานะคะ หรือก็อธิษฐานอยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ปัจจุบันทำได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะคะ และท่านนี้ก็เป็นคนปั้นรูปหล่อของแม่นาคขึ้นมาค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดให้ส้มกับโจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ